เจ เค โน ขอนำเสนอบ้านมือสองพร้อมที่ดินโฉนดให้ท่านได้รับชมกันนะคะ ท่านใดที่มองหาบ้านและที่ดินนะคะ แนวนี้นะคะท่านสามารถซื้อไว้ได้นะคะอาจจะไว้รีโนเวทก็ได้ค่ะ รีโนเวทอยู่อาศัย รีโนเวทปล่อยเช่า หรือว่าจะเก็บไว้เก็งกำไรนะคะ มาพร้อมกับที่ดินโฉนดค่ะโฉนดนสสี่จคุดแดงนะคะอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีค่ะทุกท่าน ติดทางสาธารณประโยชน์ด้วยนะคะ เนื้อที่ขนาด สองร้อย ตารางวาค่ะ อยู่ติดกับวัดบัวหลวงสามโคกนะคะ ข้างถนนใหญ่ ห้าร้อย เมตร เส้นบางปะอินปทุมธานีค่ะ ราคาแปลงนี้ หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะ ราคานี้ภาษีคนละครึ่งค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ อยู่ในเขตชุมชน เปิดเป็นกิจการร้านค้าก็ได้ หรือว่าเก็บไว้รีโนเวทแล้วอยู่อาศัยก็ได้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นที่ดินแปลงสวยทำเลดีเลยนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่ค่ะ ติดต่อสอบถามขอข้อมูล ติดต่อทักเข้าไปได้นะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้ทั้งหมดนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ